ประเทศกัมพูชา หรือชื่อทางการคือราชอาณาจักรกัมพูชา เมืองหลวงคือกรุงพนมเปญ เป็นประเทศเพื่อนบ้านซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก และมีพรมแดนทางบกติดต่อกับประเทศไทย กัมพูชาเป็นอดีตประเทศอาณานิคมของฝรั่งเศส ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพียงแค่ประเทศเดียวเท่านั้น ที่มีการปกครองด้วยระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญกัมพูชามีศาสนาประจำชาติ คือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท ปัจจุบันเป็นที่นับถือของประชาชนประมาณร้อยละเก้าสิบของประเทศ จากการที่พุทธศาสนาเป็นศาสนาหลัก ทำให้ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ รวมทั้งภาษาและถ้อยคำของชาวกัมพูชา จะสอดคล้องใกล้เคียงกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้จะมีงานบุญประเพณีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาตามจันทรคติเช่นเดียวกับประเทศไทย ซึ่งประกาศให้เป็นวันหยุดราชการ ช่วงวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ของทุกปี จะมีประเพณีสำคัญคือแซนโดนตา หรือวันศาสตร์เขมร ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวกัมพูชา ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานกว่าพันปี ทุกๆวัดเราจะพบเห็นผู้คนทุกเพศทุกวัยที่เดินทางกลับมายังบ้านเกิด เพื่อกราบไหว้บรรพบุรุษ ทำพิธีอุทิศส่วนกุศล รวมทั้งยังเป็นวันรวมญาติที่สำคัญ เฉกเช่นประเพณีสงกรานต์ของไทย หรือวันตรุษของจีน ประเพณีนี้เราจะพบเห็นได้ในจังหวัดที่ติดชายแดนประเทศกัมพูชา เช่น จังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ เพราะมีชาวกัมพูชามาอาศัยอยู่แต่เดิมเป็นจำนวนมากเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นนี้ คณะสงฆ์ไทย รวมทั้งสาธุชนจากประเทศไทย นำโดยองค์กรยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก พระวิเทศธรรมาภรณ์ ผู้แทนจากวัดพระธรรมกายประเทศไทย ได้ร่วมกันจัดพิธีถวายมหาสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์กว่า ห้าสิบ วัด ในเขตกรุงพนมเปญ และจังหวัดกัมปงจาม แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และยังได้ถือโอกาสนี้เดินทางไปถวายสักการะแด่สมเด็จพระอัครมหาสังฆราชาธิบดีเทพวงศ์ พระสังฆราชแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา คณะมหานิกายวัดอุณาโลม จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังวัดปทุมวไตยเพื่อถวายสักการะสมเด็จพระสุเมธาธิบดี สังฆนายกนนเง็ก ประมุขสงฆ์แห่งมหานิกาย วัดต่อไปคือวัดจำปุกะแอก กราบถวายสักการะสมเด็จพระมหาโพธิวงศ์ออมลืมเฮง รองสังฆนายกองค์ที่สอง และวัดสุดท้ายคือวัดลังกา กราบถวายสักการะสมเด็จพระมหาอริยวงศาเสาจันทร ซึ่งนับว่าพระมหาเถระทุกรูปเป็นผู้นำสูงสุดของชาวพุทธกัมพูชา และในการนี้หมู่คณะวัดพระธรรมกายยังได้หารือกับองค์กรต่างๆ เพื่อความร่วมมือทางพระพุทธศาสนาในการจัดกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นกับชาวพุทธทั้งสองประเทศในโอกาสต่อไป พิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ห้าสิบ วัดในเขตกรุงพนมเปญและจังหวัดกัมปงจาม ราชอาณาจักรกัมพูชา วันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์กัมพูชาในครั้งนี้ จัดขึ้นณวัดสุวรรณรังสี อำเภอกองเมียด จังหวัดกัมปงจาม ราชอาณาจักรกัมพูชา ท่ามกลางมหาสมาคมของบรรพชิตและคฤหัสถ์จากวัดต่างๆถึง ห้าสิบ วัด ในเขตกรุงพนมเปญและจังหวัดกัมปงจาม โดยพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ร่วมกับกระทรวงธรรมการและศาสนาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้จัดให้มีพิธีกรรมสำคัญในครั้งนี้ขึ้น โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระนาคมุนี ปัญญาปทีโป เจ้าคณะจังหวัดกัมปงจามเป็นประธานสงฆ์ ท่านมึนคึน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมการและศาสนา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระวิเทศธรรมาภรณ์เป็นผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย รวมทั้งสาธุชนที่เดินทางมาจากประเทศไทยและชาวกัมพูชา นอกจากจะเป็นการมาประชุมพร้อมเพรียงกันของเหล่าพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่สงฆ์เพื่อร่วมมือกันทำรงรักษาและยังความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนาอย่างเป็นหมู่เป็นคณะ ดังคำกล่าวที่ว่า พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ได้มีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชามาร่วมกันธำรงรักษาพุทธประเพณีของชาวพุทธและธำรงรักษาพระพุทธศาสนากันเป็นจำนวนมาก การทำบุญในพระพุทธศาสนานั้น นอกจากจะช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไกลไปถึงอนุชนรุ่นหลังในอนาคตแล้ว ก็ยังทำให้เราตระหนักในคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นคำสอนอันประเสริฐที่ทำให้ชาวโลกทั้งหลายมีความรักความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์ว่าเราเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เพราะโดยแท้จริงแล้วมนุษย์ล้วนเป็นเหมือนเครือญาติเราเป็นดุจพี่น้องท้องเดียวกัน จึงควรมีความเมตตาและปรารถนาดีต่อกัน และในที่สุดจักต้องร่วมมือกันธำรงรักษาพระพุทธศาสนา อันเป็นศาสนาแห่งคำสอนอันประเสริฐที่จะนำพาชาวโลกทั้งหลายไปสู่สันติสุขได้อย่างแท้จริง ภาพแห่งการถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ถึง ห้าสิบ วัดในครั้งนี้ นำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจแก่ชาวพุทธทั้งสองแผ่นดิน รวมทั้งยังสร้างความแน่นแฟ้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคณะสงฆ์และชาวพุทธทั้งไทยและกัมพูชาให้มีความสมัครสมานสามัคคียิ่งยิ่งขึ้นไป
បុណ្យនេះគឺជាសម្ដែងឲ្យឃើញអំពីថាចំណងសាមគ្គីភាពរវាងប្រទេសអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាប្រទេសកម្ពុជានិងប្រទេសថៃគឺជាអឺប្រទេសប្រជាជនដែលមានថាឈាមជ័រជាមួយគ្នាមានហៅថាកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាដូច្នេះអ្វីដែលយើងធ្វើថ្ងៃនេះគឺសម្ដែងអំពីការដែលយើងចេះសាមគ្គីគ្នារវាងប្រជាជាតិនៅភូមិផងរបងជាមួយគ្នាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាហើយយើងធ្វើមហាសង្ឃទាននេះគឺដើម្បីឧទ្ទិសមហាកុសលជូនដល់ទៅបុព្វបុរសយើងទាំងអស់គ្នាទាំងបុព្វបុរសអឺ នៅថៃទាំងបុព្វបុរសនៅប្រទេសកម្ពុជា សូមឲ្យបុព្វបុរសរបស់យើងបានទទួលនៅព្រះរាជកុសលមហាកុសលដែលកើតឡើងអំពីមហាសង្ឃទាននាឱកាសនេះ ហើយបានសោយនៅសុគតិភព។
ហើយនៅក្នុងសារៈវេលានាការព្រឹកនេះ ជាពេលវេលាមួយដ៏ល្អដ៏ប្រសើរសម្រាប់នៃខ្ញុំករុណាអាត្មាភាព ដែលមានកិត្តិយសដ៏ធំដោយមានព្រះគ្រូចារិកាព្រះសង្ឃពុទ្ធបរិស័ទដែលបាននិមន្តជាអញ្ជើញពីខាងប្រទេសថៃទាំងមូល ជាពិសេសពិសាព្រះគ្រូចារិកាចារិកាវត្តធម្មកាយ ដែលព្រះអង្គមានព្រះទ័យជ្រះថ្លាចំពោះនៃព្រះពុទ្ធសាសនានៃខ្ញុំករុណានេះ មានសេចក្តីការជ្រះថ្លាដ៏ប្រសើរ ហើយខ្ញុំករុណាក៏មានសេចក្តីការរំភើបត្រេកអរអំពីសន្តានចិត្តសប្បុរសធម៌ព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមដែលបានអញ្ជើញជំលះបង់កាលវេលាបានធ្វើបុណ្យមហាសង្ឃទាននៅក្នុងទីអារាមដ្ឋានព្រះសង្ឃពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងឱកាសនេះ។
ការនិមន្តរៀបចំថ្វាយមហាសង្ឃទាននេះ គឺទីមួយកើតឡើងអំពីសទ្ធាជ្រះថ្លារបស់បរិស័ទ ដែលមានសមាគមពុទ្ធយុវសម្ព័ន្ធពិភពលោកនៅប្រទេសថៃ បានផ្ដួចផ្ដើមគំនិតសហការរៀបចំដោយឯកឧត្តមបណ្ឌិតមិនខិន រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងធម្មការនិងសាសនា និងក្រុមការងាររបស់ក្រសួងទាំងមូល។ ហើយការរៀបចំគឺប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូន ដោយយើងបានចាត់ចែងទៅតាមពិធីព្រះពុទ្ធសាសនា។ ទីមួយ ទីពីរ ការរៀបចំមហាសង្ឃទាននេះ គឺដើម្បីពង្រឹងនៅចំណងសាមគ្គីភាពមិត្តភាពតាមរយៈព្រះពុទ្ធសាសនានៅកម្ពុជា ក៏ដូចជាព្រះពុទ្ធសាសនាថៃ។ ជាក់ស្ដែងព្រះសង្ឃទាំងពីរប្រទេសនេះតែងតែសហការរួមចំណែកគ្នា ផ្លាស់ប្ដូរចំណេះដឹងបទពិសោធន៍ ក៏ដូចជាអឺធម៌វិន័យព្រះពុទ្ធសាសនាទៅវិញទៅមក ហើយក៏បានផ្ដល់នៅបទពិសោធន៍ល្អល្អទៅវិញទៅមកដល់គ្នានឹងគ្នា។ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះជាគំរូមួយសម្រាប់ស្រុកកងមាស ដែលយើងបានឃើញថាបរិស័ទថៃប្រមាណសែសិបរូបបានមកកាន់វត្តនេះ ដើម្បីបំពេញបុណ្យបំពេញកុសលផង ដើម្បីជាការទំនាក់ទំនងរវាងព្រះសង្ឃពុទ្ធបរិស័ទទាំងពីរប្រទេស ក្នុងភេទរភាពនិងមិត្តធម៌ទៅវិញទៅមក និងជំរុញខាងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចវប្បធម៌ឲ្យប្រទេសទាំងពីរនឹងមានការលូតលាស់រីកចម្រើន។
วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มปิติมากที่มีงานที่หลวงพ่อวัดพระธรรมกายได้นำถวายปัจจัย ห้าสิบ วัดมาประเทศกัมพูชาของตัวเอง รู้สึกว่ามีบุญมาก แล้วก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องตลอด จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกรู้ว่า คนเราประเทศไหนไม่สำคัญ แต่เราเป็นหนึ่งเดียวกันได้ค่ะ
ขอบคุณ วัดธรรมกาย ที่มาทำบุญที่นี่ล่ะค่ะ แล้วก็ กัมพูชาทุกคนอยากให้มีบุญแบบนี้ทุกทุกปีนะคะ
ต้องถือว่างานมหาสังฆทาน ห้าสิบ วัดในครั้งนี้เป็น เป็นงานบุญมิตรภาพครั้งแรกระหว่างไทยและกัมพูชาเลยนะครับ ผมเองนั่งกับท่านรัฐมนตรีนี่ท่านปลื้มปิติมากนะฮะท่านบอกว่าเป็น ท่านเพิ่งเคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้ครั้งแรกเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะทำให้ผู้ที่ธนบดีเนี่ยได้ปลื้มใจที่ได้ถวาย ทานเต็มใจที่จะถวายทาน แล้วท่านก็อยากจะ ให้มีงานบุญแบบนี้ร่วมกันอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งอาจจะเป็นการถวายมหาสังฆทานตักบาตรพระหมื่นรูปขึ้นไปเนี่ยท่านก็อยากให้มีงานบุญที่ร่วมกันอีก แล้วท่านท่านท่านปลื้มปิติมากที่จะมาร่วมงาน
ก็อยากให้ทุกคนได้ สืบสานประเพณีชาวพุทธต่อไป ไม่ว่า เราจะอยู่ที่ไหนเราก็ทำหน้าที่ได้นะคะ ช่วยกันนะคะ และศาสนาของเราก็จะยั่งยืนต่อไปตราบนานเท่านานนะคะ
พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ถือเป็นการสถาปนาความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวพุทธประเทศไทยและชาวพุทธแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา เพราะอีกไม่นานประชากรทั้งสองประเทศและอีกหลายประเทศจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี แต่นั่นเป็นการรวมตัวกันเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ส่วนชาวพุทธก็ต้องร่วมมือร่วมใจเฉกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธไทย ลาว กัมพูชา พม่า หรือเวียดนาม ซึ่งนับว่าเป็นชาวพุทธที่มีความแน่นแฟ้นและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และในอนาคตอันใกล้นี้คงจะได้มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันเกิดขึ้น โดยอาศัยการรวมพลังของชาวพุทธทั้ง เอ อี ซี เพื่อร่วมมือกันสืบทอดและฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
Cambodia. Cambodia. Cambodia.